วันพฤหัส ไปเปิดไพ่ท่ามกลางดวงดาวกัน เปิดไพ่ใบแรกไพ่ The Death จบเสร็จทุกอย่าง ราศีพิจิก ไปกันแบบไม่ stop ตี 4กว่าเสียงดังไม่ได้เด้อ มันเกิดอะไรขึ้น เครียด กังวลใจ ไม่อยากอยู่แล้วกับมีปัญหาเยอะ การเงินก็ไม่ดี งานก็ไม่ดี ก็เลยคิดว่าไปดีกว่า จบที่กูสวยที่สุด บางคนโลกนะ โลกนะ เข้ามาพัวพันไปหมดเลย โรคหลายๆโรคที่แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดแม่งก็เสือกเกิดเหี้ยแต่เปิ้ลมองว่ามันจบแล้วมันก็จะเริ่มต้นใหม่เห็นไหม มีการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต นับถอยหลัง นับจากนี้เป็นต้นไป เสียงเพลงแห่งเสรีภาพมาแล้ว คุณจะได้รับโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคนวันพฤหัส คือไม่ได้ดูดวงนะ เพราะว่าดูไม่เป็น เราเปิดไพ่นะนี่คือแรงสั่นสะเทือนโดยรวมโอเคปะโอ้โห กลับมาแล้ว comeback แล้ว ไอเดียมา โปรเจกต์มางานเดินเธอ ว้าว เจอเพื่อนรัก เจอคนเก่าๆ เจอคนรู้จักเก่าๆ ชวนไปทำงาน ชวนไปหาตังค์ ชวนกันไปเริ่มต้นในสิ่งดีๆ แล้วไงต่อวะ เอาล่ะ ชีวิตเริ่มมีความหวังราศีกุมเข้ามาแล้วนะคนเกิดวันพฤหัส เจ็บจนพอแล้วไม่เอาแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ว่าคุณคิด ทำอะไรค่อยๆวางแผนอย่างละเอียดและรอบคอบและหลังจากนั้นให้ลงมือทำนะคะ พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวพอสัปดาห์ที่2ไปสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสคือเน้นย้ำมากเพราะว่าเปิ้ลไม่ใช่แม่หมอทุกคนจะคิดว่าเปิ้ลเป็นหมอดู เปิ้ลดูดวงไม่เป็น get ป่ะเปิ้ลคือจิตวิทยาการอ่านไพ่โอเคป่ะดังนั้นกำลังจะนำพาให้คุณไปค้นพบทางออกโดยการที่พูดตรงๆนะ ไปยืนมองฟ้าไปยืนมองฟ้าในยามค่ำคืนให้จิตใจของเรานั้น ได้รู้สึก relax ผ่อนคลาย และการมองดวงดาวแต่ละดาวบนท้องฟ้าเขาจะมีแสงกระพริบกระพริบคล้ายๆกับเราใช้เทคนิค EMDR ในการกรอกลูกตาไปมาระหว่างการสัมผัสกับธรรมชาติลมพัดเข้าหน้าหายใจเข้าลึกๆ connect กับธรรมชาติแล้วคุณจะรู้สึกดีค่ะอะไรที่มันหนักอะไรที่มันหน่วงมันจะผ่านไปได้ด้วยดี แค่คุณเชื่อมต่อกับธรรมชาติด้วยกลไกทางจิต เมื่อเราคิดดีฝึกคิดดีฝึกทำดีฝึกพูดดีทุกอย่างก็ดีตามนะคะและสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะคนที่ เจ็บแล้วเจ็บอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ไปเจ็บให้พอเลย เดี๋ยวจะได้ move on ได้ พอ move on ได้เนี่ย ก็จะได้เริ่มต้นใหม่ บางคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ มีคนต่างชาติเข้ามาจีบเนาะ ต่างชาติต่างศาสนาเนาะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเจอคนรุ่นน้องหรือคนรักเก่าๆนะคะ วนกลับเข้ามาในชีวิตดังนั้น เปิ้ลขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ว่า ชีวิตคนจะ move on ได้จากทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงินไม่ดีสุขภาพไม่ดีการงานไม่ดี ชีวิตรักไม่ราบรื่นอะไรที่ติดขัดก็จะค่อยๆหลุดหายไป หลุดหายไปจากอะไร อันดับแรกจากใจจากความคิดจากความรู้สึก และหลังจากนั้นจากการลงมือทำคุณจำเป็นที่จะต้องวางเป้าหมายกับชีวิตแล้วนะคะ คนโกรธเกิดคนโกรธขออภัยคนที่เกิดในวันพฤหัส เมื่อคุณวางแผนกับชีวิตดีๆ ชีวิตสวยๆ ชีวิตที่คุณต้องการก็จะเกิดขึ้น แต่ให้เวลามันหน่อยนะคะ บางท่านมี fixed mindset มีชุดกรอบความเชื่อ ที่เป็นความเชื่อที่แหมเชื่อเราไม่ได้ดีเลย เชื่อเรายิ่งผีซ้ำด้ามพลอย เชื่อเรายิ่งชีวิตตกต่ำดังนั้นเปิ้ลอยากให้คุณมี growth mindset นะคะ และ growth mindset ที่ดีเนี่ย เราจะต้องล้มล้างความคิดและความเชื่อแบบเดิมๆ และต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับขั้นตอนนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะคะ